โอกาสทองของนักออกแบบรุ่นใหม่มาถึงแล้ว โลโก้การเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจเป็นผลงานของคุณ กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากร และมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย เปิดเวทีแข่งขันให้เยาวชนคนรุ่นใหม่อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี โชว์ฝีมือดีไซน์ระดับสากล เพื่อส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดออกแบบระดับเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ห้า ชิงเงินรางวัลชนะเลิศ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รางวัลรองชนะเลิศ สี่ รางวัล รางวัลละ ห้าหมื่น บาท และรางวัลชมเชย ห้า รางวัล รางวัลละ สองหมื่น บาท ภายใต้โจทย์ที่สะท้อนดีไซน์ไทยหัวใจสากล ผ่านการออกแบบตราสัญลักษณ์สำหรับการเป็นเจ้าภาพ APEC ของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมตัวอักษรคำว่า APEC สองพันยี่สิบสอง Thailand น้องๆที่สนใจสามารถสมัครแบบเดี่ยวหรือแบบเป็นคู่ไม่จำกัดจำนวนผลงานค่ะ เปิดรับผลงานทางออนไลน์แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook กระทรวงการต่างประเทศ หรือ Facebook เอ็น วาย ดี Awards